สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ วันนี้หน่อยจะใช้ไพ่นะคะ White Reflection นะคะ Tarot Deck นะ วันนี้ ไพ่สำรับที่หน่อยรักอีกหนึ่งสำรับนะคะ เพราะว่าภาพมันสวยมากๆ ทุกคนดูหน่อยใช้ภาพนี้แหละนะคะ เป็นหน้าปก <laughs> รักแค่ไหนไม่รู้รู้แต่ว่าเอาภาพนี้เป็นภาพหน้าปกของเพจเอ่ยช่องเอ่ยนะคะ วันนี้ก็ให้ไพ่บอกเล่าเหมือนเดิม ไม่มีหัวข้อนะคะ ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์นะคะ ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้หน่อยมา หน่อยจะขออนุญาตในการที่จะ อ่านไพ่สื่อสารให้กับเพื่อนๆนะคะ ยังไม่มีหัวข้อให้ไพ่บอกเล่าไปละกัน แต่ว่าอันดับแรกขอตัวตนของคุณก่อนเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ค่าขนมค่ากาแฟที่ให้กันมา กด Super Thanks ดูโฆษณาไม่กดข้ามนะคะ ทุกๆกำลังใจนะคะ หน่อยก็เอาไปนะคะ ส่วนหนึ่งทำบุญ ส่วนหนึ่งซื้อไพ่นะคะ มาเปิดให้กับเพื่อนๆ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ใช้จ่าย ยังไงก็ขอบคุณนะคะ จากใจจริง เดี๋ยวขอดูตัวตนของคุณก่อนสองใบ Two of Wands การรอคอย การรอคอยอะไร การรอคอยเพื่อที่จะนะคะเดินไปในเส้นทางที่ คุณวาดฝันหรือวางแผน หรือบางคนอยากที่จะมีอะไรในหัวสมอง แต่เพียงแต่ว่ามีความฝันมีเป้าหมาย แต่ว่าณเวลานี้คุณอาจจะกำลัง รอ การตัดสินใจ รอบริบทอะไรที่มันอาจจะมีผลต่อตัวของคุณอยู่ บางคนก็อาจจะเป็นในเรื่องของรอผลการสัมภาษณ์ รอผลของการทำงาน รอผลของการ โครงการต่างๆ หรือกำลังรอจังหวะโอกาสในการที่จะพาตัวเองนะคะเดินไปในเส้นทางที่ตัวเองได้วาดได้ฝันเอาไว้นะคะ เพราะว่า Nine of Pentacles เนี่ย คือคนที่ทำอะไรค่อนข้างที่จะช้า นะคะทำอะไรค่อนข้างที่จะช้า เพราะว่ากว่าจะทำอะไรได้เนี่ยต้องมั่นใจ ต้องชัดเจนแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตัวตนของคุณเนี่ยนะคะ Two of Wands คือสองไม้เท้า มันเหมือนกับกำลังคิดไต่ตองอยู่ และณเวลานี้นะคะ คุณมีแผนที่ชีวิต คุณมีเส้นทางแล้ว และคุณกำลังจะเดินทางนะคะ ออกสู่เส้นทางที่คุณได้วางแผนแล้วก็เตรียมเอาไว้ มาอาจจะเตรียมมาทั้งชีวิต หรืออาจจะเพิ่ง มาค้นพบ สิ่งที่คุณอยากที่จะ เดินทางไป สิ่งที่คุณชอบที่แท้จริง ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ โลกของเราเปลี่ยนไป เศรษฐกิจเอ่ย สังคมเอ่ย ความคิดของคนรอบข้างเอ่ย ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ตัวเราเองก็เปลี่ยนไปค่ะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของคุณเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว มันอาจจะไม่เหมือนกับเป้าหมายชีวิตของคุณณเวลานี้ปัจจุบันนี้ที่คุณมาพบเห็นคลิปนี้ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่การที่คุณอยู่กับอะไรนานๆ ชินชากับอะไรนานๆ มันอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะตัดสินใจเปลี่ยนแปลง หรือตัดสินใจตั้งเป้าหมายใหม่ ความชอบใหม่ แบบใหม่ เพื่อที่จะเหมือนกับเป็นการปฏิวัตินะคะ ตัวเองในเส้นทางสายใหม่ที่คุณกำลังรออะไรบางอย่างอยู่นะคะ แต่ว่าดูแล้วน่าจะกำลังจะออกเดินทางสู่เส้นทางสายนี้แล้วล่ะค่ะนะคะ เพราะว่านะคะใส่หมวกถืออ่าแผนที่ละเรียบร้อยกำลังเตรียมการก้าวขาออกไปแล้วนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ หากใช่ก็ฟังต่อนะคะ หากไม่ใช่ก็ฟังต่อได้ค่ะ <laughs> เป็นเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวทาง ฟังเป็นนิทาน เป็นแนวทาง เป็นแรงบันดาลใจ เป็นอะไรหลายๆอย่างนะคะ ให้กับเพื่อนๆ บางอย่างก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะยังหาคำตอบไม่ได้ แต่มาฟังแล้วมันอาจจะเหมือนกับเป็นกุญแจปลดล็อกอะไรบางอย่างนะคะ ให้กับคุณก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวหน่อยจะขอเปิดห้าใบ เริ่มต้นมาปลดล็อกอะไรบางอย่าง ปลดล็อกความ ความไม่ได้ดั่งใจ ปลดล็อกความ อืม ที่เคยเจ็บช้ำนะคะ ความไม่เป็นไปตามที่คิดนะคะ มันถึงจุดที่คุณต้องได้ อ่า เขาเรียกว่า โอ้โห สามดาบมาก่อนเลย เหมือนถึงเวลาแห่งการเยียวยาตัวเอง ถึงเวลาแห่งการออกมาสู่พื้นที่ที่อาจจะเป็นพื้นที่ที่คุณอาจจะยังไม่คุ้นชิน ไม่ชัดเจน แต่คุณก็พร้อมนะคะ ที่จะพาตัวเองออกมา เพราะคุณนะคะ ได้รู้แล้วว่าสิ่งที่ทำ สิ่งที่ผ่านมาอุปสรรคต่างๆนะ มันเหมือนกับมันเป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้กับคุณเป็นคุณทุกวันนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีไพ่ ไพ่ใหญ่คือไพ่ judgment judgment คือคำพิพากษา judgment คือการหยั่งรู้ judgment คือการที่แตกฉานแล้วในเส้นทางชีวิตนะคะ ที่คุณเลือกเดินเนี่ยนะ แตกฉานแล้วชัดเจนแล้ว และตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยากที่จะนะคะ พาตัวเองนะคะ ออกจากจุดที่ไม่ได้หมายความว่าต้องโยกย้ายถิ่นฐานนะคะ ทุกคน หมายถึงว่าบางคนเนี่ยนะคะ อยู่กับอะไรซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆเดิมๆแต่ทั้งๆที่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ มันทำให้คุณ เจ็บช้ำเสียใจไม่สบายใจไม่ได้ดั่งใจแต่คุณก็ยังรู้สึกว่าอยากที่จะมีสิ่งเหล่านั้นอยู่ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ก็ได้หรืออาจจะเป็นสังคม กัลยาณมิตร หรืออาจจะเป็นพื้นที่ที่คุณอยู่นะคะที่ทำงานสังคมในบ้านสังคมต่างๆที่คุณอยู่เนี่ยมันเหมือนกับมันถึงเวลาแห่งการที่เห็นไหม ต้องได้กลับมาอยู่กับตัวเองเพราะว่าบางทีเนี่ยนะคะ การเริ่มต้นใหม่สิ่งที่คุณควรที่จะเริ่มต้นสิ่งที่คุณควรที่จะทำอ่ะมันถึงเวลานานแล้วนะคะแต่เพียงแต่ว่าคุณยังรู้สึก ยังไม่กล้า ยังรู้สึกยังอยากที่จะเก็บสิ่งเหล่านั้นไว้นะคะเพราะว่าคุณยังมีความกลัว กลัวกับอะไรบางสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่คุณ คิดขึ้นมาเองอะค่ะ นะคะ แฮงแมน ตรงกับสาม สามดาบ นะคะจริงๆแล้วมันถึงจังหวะเวลาที่คุณน่ะ ควรที่จะได้ปล่อย ปล่อยวางสิ่งที่ไม่โอเคสิ่งที่ไม่เหมาะสมเดี๋ยวหน่อยขออนุญาตไปปิดไฟนิดนึงนะคะเพราะแสงมันส่อง อ่ะโอเคมาแล้วนะคะ สามดาบ การยึดติด การที่คุณ เอ่อเก็บมันไว้ภายใน ลึกๆการที่คุณ ยังไม่กล้าที่จะเดินออกมาอาจจะจากความสัมพันธ์เอ่ย จากคน คนในสังคมเอ่ยหรือว่าที่ที่คุณอยู่เอ่ยทั้งๆที่คุณรู้ว่าการที่เราออกห่างจากคน toxic สังคม toxic มันจะทำให้เรามีความสงบมากยิ่งขึ้นคุณรู้แต่เพียงแต่ว่าคุณยังไม่กล้านะคะที่จะเดินออกมาแต่จริงๆแล้วอะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์หรือแม้แต่กระทั่งไพ่มาบอกว่าการที่บางทีเนี่ยเราถอยออกมา The Hangman มันคือการ คิดทบทวนคือการที่ได้อยู่กับตัวเองคือการที่ได้ปล่อยปล่อยวางละทิ้งจากอะไรที่มันไม่โอเคนะคะเพื่อมาอยู่ในจุดใหม่หรือเพื่อมาอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกมีความปลอดภัยทั้งในชีวิตในจิตใจของคุณมากยิ่งขึ้นก็ได้ นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะด้วยความที่คุณเป็นคนที่อาจจะยังยึดติดกับ สิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จ สายตาความคาดหวังของคนอื่นๆแต่จริงๆแล้วหน่อยจะบอกว่าการประสบความสำเร็จของคุณน่ะคนที่ควรภูมิใจคนที่ควร มั่นใจคนที่ควรที่จะพลาวในตัวเองมากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ คุณสามารถที่จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ เพราะว่าคุณเป็นเมล็ดพืชที่มีมูลค่า คุณเป็นเมล็ดพืชที่มีความแข็งแรง ไม่ว่าจะเอาไปปลูกที่ไหน คุณก็สามารถที่จะเกิดเติบโตขึ้นมาได้อย่างมีความแข็งแกร่ง มีความแข็งแรง มีประสิทธิภาพในตัวของคุณเอง เมล็ดพืชที่ดีอะค่ะทุกคน เดี๋ยวสักครู่นะคะ อาจจะมีเสียงเคาะก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก น่าจะเป็นคุณแม่ คุณแม่ของของหน่อยนะคะกำลังน่าจะทำอาหารอยู่ โอเค เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะทุกคน น่าจะหยุดไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ โอเค ฟังต่อเพื่อการเป็นอรรถรสนะคะ เมื่อคุณปล่อยวางได้นะคะ คุณตรงจงเชื่อมั่นนะคะ ว่าสิ่งที่คุณจะสร้างสรรค์ สิ่งที่คุณจะเป็นหลังจากนี้อะค่ะ ด้วยความที่คุณเป็นเมล็ดพืชนะคะ เมล็ดพืชอันวิเศษ เมล็ดพืชที่แข็งแกร่งภายในพร้อมและที่จะเติบโตในพื้นที่ใหม่ๆ ที่ใหม่ๆที่ไม่ว่าจะเอาไปลงตรงไหน คุณก็สามารถยืนหยัดแล้วก็ฝังรากลงไปในพื้นที่ตรงนั้นได้อย่างมั่นคง แล้วก็เติบโตขึ้นมาได้เป็นต้นไม้ที่มีความเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองด้วยภายในด้วยตัวของคุณเองค่ะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถเยอะแยะมากมายนะคะ แต่เพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะกำลังอยู่ในจุดที่กำลังหลงกับสิ่งที่เรียกว่า การเยินยอ การสายตา การได้รับการยอมรับจากใครหลายๆคน ซึ่งบางทีคุณอาจจะเคยคิดว่าอยากที่จะทำให้ใครหลายๆคนได้รับรู้ว่าเราก็เป็นคนที่เก่งมีความสามารถ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณได้ออกมาอยู่ในจุดที่คุณสามารถเรียนรู้ว่าการประสบความสำเร็จในชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ย สิ่งที่มันมีคุณค่ามากที่สุดคือการภูมิใจในตัวเองอ่ะ หากคุณรู้ณจุดจุดนี้แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะทำอะไรออกมาแล้วได้รับการยอมรับหรือไม่ แต่สิ่งที่คุณรู้อยู่แก่ใจก็คือคุณทำมันออกมาได้สำเร็จในเส้นทางที่คุณเลือก ในจุดที่คุณไปลง ในจุดที่คุณฝังรากลึกลงไป ในจิตจุดที่คุณสามารถที่จะเติบโตและแผ่กิ่งก้านสาขานั้นออกไปได้นะคะ เมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรหลายๆอย่าง มี passion มีความชัดเจนในตัวเองนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้มีความเฉลียวใจ อ่า หรือว่ามีความสงสัย หรือว่ามีความเฝ้าระวังอะไรมากมาย แต่ว่าหลังจากนี้นะคะ ยิ่งคุณเป็นต้นไม้ที่มีความโดดเด่น ยิ่งคุณเป็นต้นไม้ที่แผ่กิ่งก้านสาขาได้มากเท่าไหร่ คุณยิ่งจะกลายเป็นคนที่มีความ เป็นคนที่มีคนสนใจในความเป็นคุณมากขึ้นเท่านั้นค่ะ นะคะ เพราะการเป็นคนที่มีความเฉิดฉายมีออร่าจากภายในอ่ะ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเด่นอะไร ไม่จำเป็นต้องทำให้มันเด่นดัง ไม่จำเป็นต้องทำให้มีความแบบ เหมือนกับทำให้เสียงดังๆ เพื่อที่จะดึงดูดให้คนเข้ามาได้ยินได้ฟัง แต่เมื่อเมื่อมันถึงเวลาที่คุณจะได้เฉิดฉายอ่ะ แค่คุณนั่งอยู่นิ่งๆ คุณก็มีความเฉิดฉายในตัวเองค่ะ เมื่อคุณอยู่กับที่ที่คุณมีความมั่นคง พื้นที่ที่คุณสามารถที่จะแผ่กระจายรัศมีออร่าของคุณไปได้ ยังไงคุณก็เป็นคนที่จะเป็นคนที่มีความ ออร่า มีความมั่นใจแล้วก็ชัดเจนในตัวของคุณเองค่ะ เมื่อคุณสามารถหาพื้นที่หาจุดที่คุณจะไปนะคะ เติบโต คุณจะไปแผ่ขยายความสามารถความเป็นตัวของคุณออกไปได้ เหมือนเขาบอกว่าอยู่ผิดที่สิบปีก็ไม่เจริญ แต่ถ้าคุณหาพื้นที่ตรงนั้นได้แล้วน่ะ พื้นที่ที่คุณได้แสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ พื้นที่นั้นจะเป็นพื้นที่ที่หลังจากนั้นคุณจะดึงดูด นะคะ ให้คนหลั่งไหลเข้ามานะคะ ดึงดูดให้คนหลั่งไหลเข้ามาจากไหน จากความที่คุณเนี่ยเมื่อแผ่กิ่งก้านออกไปแล้วอ่ะ มันก็มีแต่คนอยากที่จะเข้ามาใกล้ อยากที่จะเข้ามาขอคำปรึกษา อยากที่จะเข้ามาเหมือนกับ อยู่ใต้ร่มเงา หรืออยู่ใกล้ๆกับคุณ เพราะรู้สึกถึงพลังงานบวก พลังงานอันยิ่งใหญ่ในตัวคุณ ซึ่งคุณเป็นคนที่ให้โดยที่ไม่หวังผลค่ะ คุณเป็นคนที่ให้คนอื่นๆ คุณเป็นคนที่ยอมเสียสละให้กับคนอื่นๆ มามากมาย พลังงานของคุณมันก็เลยเหมือนกับคนที่พร้อม ที่จะ แชร์ พร้อมที่จะให้ พร้อมที่จะทำอะไรเพื่อคนอื่นๆมากมาย แต่ว่าคุณก็จะมีพื้นที่ของคุณนะคะ ให้การให้โดยที่คุณก็มีจุดยืนของคุณนะ หากคุณยังหาจุดยืนที่ไม่มั่นคง หากคุณยังหาพื้นที่ในการปลูกต้นไม้ชีวิตของคุณ หากคุณยังหาที่ที่มั่นคงไม่ได้ และยังฝังรากลึกเข้าไปได้ไม่มั่นคงมากพอเนี่ย ลมพัดมาอุปสรรคปัญหาพัดมา สายตาคำพูดของคนอื่นๆพัดมา มันก็อาจจะทำให้คุณเอ็นเอียงนะคะ ล้มไม่เป็นท่าก็ได้ แต่เมื่อคุณมีความยืนหยัด มีความชัดเจน มีความนิ่งในตัวเองแล้วอะนะคะ ยังไงไม่ว่าลมจะแรงแค่ไหน พายุจะมายังไงนะคะ คุณก็สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้แล้วที่สำคัญเลยก็คือ คุณจะกลายเป็นคนที่เป็นที่พึ่งหรือว่าเป็นที่ให้คนอื่นนะคะ ได้มาเหมือนกับมาขอ เป็นที่พึ่งในวันเวลาที่มีปัญหาหรือเจอกับพายุนะคะ เหล่านั้นก็ได้นะคะ เพราะดูแล้วเนี่ยหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณจะเหมือนกับเป็น ต้นไม้แห่งชีวิตที่ มีประสิทธิภาพที่จะ เป็นเหมือนกับเป็นความหวัง แล้วก็เป็นกำลังใจพื้นที่ปลอดภัยให้กับใครหลายๆคน แต่ว่าเดี๋ยวหน่อยขอขยายเก้าดาบ มันคือความกังวลใจอะไรบางอย่าง เดี๋ยวหน่อยขอดูซิ เพราะว่าเริ่มต้นมาก็เก้า อ่ะก็สามดาบเนาะ มันยังมีความกังวลอะไรบางอย่าง ปิดท้ายก็ยังเป็นความกังวล หน่อยขอ ไขปม เก้าดาบนี้สองใบค่ะ อืม พลังภายใน The Hermit การกลับมาอยู่กับตัวเอง การเชื่อมต่อกับองค์คุรุครูบาอาจารย์ นะคะ แล้วก็การเป็นผู้ให้ อืม ทุกคนดูนี่สิคะ เมล็ดผลที่กำลังจะไปปลูกไปงอกไปเงยในพื้นที่ที่ใหม่ หรือพื้นที่เดิมก็ได้ แต่ว่าหาจุดที่มันเป็นที่ที่เหมาะสมกับคุณนะคะ สิ่งที่คุณกังวลคืออะไร หน่อยคิดว่าคุณกำลังกังวลกับคนที่ อาอาจจะเรียกว่าเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิด หรือคนที่กำลังรอคอย ความหวังรอคอยอะไรบางอย่างจากคุณ คุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว คุณอาจจะเป็นคนที่ต้องคอยดูแลคนอื่นๆ หรือที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นผู้ให้มามากมาย จนคนรอบข้าง ครอบครัว พ่อแม่พี่น้องลูกหลาน เขารู้สึกว่าคุณคือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขา คุณคือ แหล่งความปลอดภัย แหล่งความมั่นคง คุณคือเสาหลัก คุณคือจุดศูนย์รวมของใครหลายๆคน สิ่งที่คุณกังวลเลยคือ หน่อยรู้สึกว่าคุณอาจจะกังวลว่าถ้าเส้นทางสายใหม่ที่เราจะ ลงไปปลูก นะคะ อย่างลากลึกลงไปเนี่ย มันจะมีผลกระทบนะคะ ต่อคนที่เขายังรอคอยเราอยู่ไหม หรือคนที่เขาเคยได้รับความหวังกำลังใจ หรือสิ่งที่เรามอบให้เนี่ย คุณจะกังวลสิ่งนั้นนะคะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ ไพ่สองใบเนี่ย The Hermit คือการค้นหา คุณจงจำเอาไว้เลยค่ะว่า ถ้าเส้นทางไหนไปเป็นเส้นทางที่ใช่ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะมีความเบา มีความสบาย มีความเป็นตัวของตัวเอง สามารถที่จะอยู่กับมันได้นานๆน่ะ นะคะ และเส้นทางสายเนี้ย ยิ่งคุณเชื่อมโยงกับองค์ครูครูบาอาจารย์ เชื่อมโยงกับตัวตนภายในความสามารถภายในที่เหมือนกับเป็น แหล่งขุมทรัพย์ของคุณได้เมื่อไหร่คุณไม่ต้องกลัวค่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่มีสิ่งต่างๆนะคะ ผลผลิตมากมายออกมา ให้กับคนที่เขารอคอย คนที่เขาคาดหวัง คนที่คุณรัก คนที่คุณ ช่วยเหลือจุนเจือเขาอยู่เนี่ยค่ะ แต่เพียงแต่ว่าการเริ่มต้น มันอาจจะยาก สำหรับการที่เราจะต้องทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ มันแปลกปะแปลกแตกต่างไปจากเดิมอย่างชัดเจน เพราะคุณยังมีห่วง คุณยังมีสิ่งที่กังวล คุณไม่ได้กังวลตัวคุณเองเลยค่ะ คุณกังวลคนรอบข้าง คุณกังวลกับคนที่คุณรัก แต่คุณอย่าลืมนะคะ เส้นทางชีวิตของแต่ละคนนะคะ มันจะต้องมีพื้นที่ของตัวเอง พื้นที่ที่เราสามารถที่จะอยู่แล้วเรารู้สึกสามารถที่จะชาร์จพลังได้ อยู่กับมันได้ สามารถที่จะอยู่แล้วทำให้เรามี energy เพิ่มขึ้นได้นะคะ มันคือความสงบ มันคือการอยู่กับตัวเอง อยู่กับสมาธิ อยู่กับองค์ครูครูบาอาจารย์ อยู่กับตัวตนภายในของเรา เราต้องมีพื้นที่ของเราเอง ส่วนหลังจากนั้นคือเมื่อผลผลิตหรือผลของการปฏิบัติหรือผลของการเพียรพยายามของคุณมันออกดอกออกผลเมื่อไหร่ คุณไม่ต้องกลัวค่ะ คุณสามารถที่จะกลายเป็นคนที่เป็นผู้ให้ได้มากกว่าที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะคะ หากคุณหาเส้นทางชีวิตนั้นเจอ หากคุณ หาสิ่งที่เป็นเหมือนกับจุดที่คุณจะไปอย่างรากลึกตรงนั้นได้แล้ว นะคะ เอาเป็นว่าคุณจำมาไว้นะคะ เส้นทางที่ใช่ มันจะเบาสบาย แต่มันอาจจะยากตอนเริ่มต้นเท่านั้นเอง แต่เมื่อคุณได้ทำไปเรื่อยๆ สั่งสมประสบการณ์เพียรพยายามทำไปเรื่อยๆ คุณจะมีความนิ่ง มีความสงบ มีความเบาสบายในจิตใจมากยิ่งขึ้น แล้วสักวันหนึ่งคุณอาจจะกลายเป็นผู้รับ นะคะ ได้รับความ อิ่มเอมใจ ได้รับสิ่งที่คนอื่นๆเขาไป ทำมาสะสมมา แล้วมันอาจจะสนองกลับมาให้กับคุณในภายภาคหน้าก็ได้ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ หากใครฟังมาจนถึงตอนท้ายนี้นะคะ ขอให้พิมพ์คำว่า อืม ต้นไม้แห่งชีวิตใหม่ก็ได้ค่ะ ต้นไม้แห่งชีวิตใหม่ นะคะ โอเคค่ะทุกคนไปละค่ะ บ๊ายบาย